คันนี้เป็นปั๊มสายครับช่างเทิง นี่ครับท้าย บี เอ็น เอส หนึ่งเก้าเก้าสี่ ยกไปแล้วครับสิบสอง มาครับอู่ช่างเบียร์ครับ เอส เอส กาลาดครับ test ก่อนนะ test ก่อน หนึ่งหกสองหก สิบจุดสองเก้าเจ็ดสิบจุดสองเก้าเจ็ด หนึ่งหกหนึ่งสอง ยกไปแล้วครับผม อันนี้ครับจากอู่ช่างไว้ครับโชคบางวับ โอ้ไม่ได้ครับ หนึ่งจุดห้าเก้าสี่ครับ พลัง เอ็น แซด ครับเท่าไหร่เอ่ยครับ เอ็น แซด โอ้โหปุงปังปุงปังครับยกไปแล้วครับ สิบสองสามเก้าหกครับสิบสองสามเก้าหก คันนี้ครับ กาลาดซันเดย์ครับโหคันนี้มาซ้อมทุกวันเลยขยันมากครับเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อคันนี้ ดูครับ ที ดี แซด ครับ คันนี้เป็น สามพัน นะครับ คันนี้น่าจะเป็นเทอร์โบ สี่สิบแปดจุดห้า หรือเปล่า หนึ่งสี่หกเจ็ดครับ เก้าจุดเก้าเก้าสี่ครับ เก้าจุดเก้าเก้าสี่ครับ สองร้อยยี่สิบห้าครับ อันนี้เป็น ที ซี คล้ายครับ คุณภาพที่เหนือกว่าครับ เป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย ครับ นี่ครับจากหนองเสือทีมครับ โอ้ยอีกหนึ่งลูกครับบริบริจาคหอยไปอีกหนึ่งลูกครับ หนองเสือจากบริจาคหอยไปหนึ่งลูกครับ หนึ่งสี่ห้าห้าครับ
และ
สี่ร้อยเก้าหกศูนย์ศูนย์ครับ เก้าจุดหกศูนย์ศูนย์ครับ
นี้แท็กบีจะเป็นไม่โดยอัตโนมัตินะครับ
แท็กบีต่อเคลียร์แท็กสักครู่นะครับ